โอ้ดูหน้ามันเนี่ยเหมียวอะ เคลิ้มหรือเปล่า
ไอเมธามึงโตแล้วนะ
โอ้ยเหมียวน่าฟินมาก
เหมียวมันเสียวหรือมันเจ็บวะ เมธานมน้องไม่ใช่นมมึง
เอาเข็นเข้าไป
เอ้ามึง
หงุดหงิดแล้วไอเหมียวหงุดหงิดแล้ว
เดี๋ยวคอยดูมันโดนแม่มันตบแน่
ต้องขอขอบคุณคุณดาวมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้กับรายการผู้หญิงถึงผู้ชาย
เอ็ด
และท้ายรายการวันนี้นะคะแอนจี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
เอาถีบเอากัดเอาถีบเอา
ที่จะมาช่วยคุณประกายดาว confirm ว่ามีความรักดีแค่ไหน ขอเชิญพบกับ
เอ็ด
โดนละโดนละ รู้ตัวละ
คุณชาย ขอเชิญคุณชายบนเวทีเลยค่ะ
คือว่าผม
คุณชายคะเขาเชิญเราขึ้นไปเถอะค่ะรายการถ่ายทอดอยู่ค่ะคุณชาย
อืมถีบยอดหน้าแม่งอ่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะทางนี้เดี๋ยวได้ยินเสียงทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเชิญขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
เมธาโตแล้วว่า กินนมแม่ได้ไง เนี่ยทำเนียน
ดูดูหางดูหางเหมียวหงุดหงิดแล้วนะ
อืม
อย่าน้ำเมิง
คุณชายมาได้ยังไงคะเนี่ย
ผม
นี่แดกตีนกูก่อนเถอะ
มอเตอร์ไซค์วินมาครับ ผม
เอ็ดดู
ผมก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
เอ็ด ตีนคาปากอยู่
ที่บังเอิญผมซุกซอน ให้รู้จักดูแลตัวเองให้เรียบร้อย
มาแดกนมกู
แต่จริงๆแล้ว ตัวตนของผมไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่ใครเขาคิดหรอกนะครับ ผมไม่ได้ perfect